เฮ้ยอากาศช่วงนี้มันจะร้อนแค่ไหนกันเชียววะ อ้าวมึงกูเมื่อแม่คุณเป็นคนที่ชอบประชด แม่ ให้ผมวางไว้ไหนอะ วางไว้บนหัวแม่นี่มา มาเลย วางไว้บนหัวแม่นี่แหละ โง่เอ้ย เจ้า <laughs> เยี่ยมไปเลยลูกเอาไปปาเล่นอีกสักแก้วแม่ โง่เอ้ย คนญี่ปุ่นเจอกันโคนิจิวะ
こんにちは。
อินโดนีเซียอ๋อสวัสดีครับผมอินโดนีเซียเจอญี่ปุ่น เอาปะเจอ พายุฤดูร้อนเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆดังนั้นกระผมต้องขออนุญาต ละทิ้งหน้าที่นี้ก่อน ไม่เคยเห็นเสือจามกันหรือไง เอ๋ ใครมันไปยืนอยู่บนก้อนน้ำแข็งวะน่ะ เฮ้เพื่อน ให้ช่วยเปล่าเป็นยังไงบ้างสบายดีครับนะคุณล่ะฮะคุณมาจากไหนมาจากแม่แล้วนายล่ะอ๋อผมก็มาจากแม่เหมือนกันครับเฮ้ยต้องอย่างนั้นเอาดีคุณมาจากไหนเหรอผมมาจากแคลิฟอร์เนียน่ะแคลิฟอร์เนียนี่อเมริกาใช่ไหมใช่ใช่แล้วคุณล่ะมาจากไหนเหรออ๋อฉันมาจากเกาหลีค่ะโอ้เกาหลีฮาคุนามาทาทาฮะเอาล่ะถ้าคุณทำให้ผมขับได้แล้วก็คืนนี้ผมจะพาคุณกลับบ้าน <laughs> ตลกดีนะไปกันเลย เฮ้ยแกผู้หญิงคนนั้นเขาสวยเลยว่าไหมนั่นน่ะฮะสวยแล้วคนไหนอะ อ๋อ หมายถึงฉันน่ะสวยไหมแกกดออดไปกันนี่แน่พวกนายใช่ไหมที่กดกริ่งน่ะใช่พวกเรากดเรียกพนักงานน่ะพนักงานอะไรรบกวนเติมน้ำให้หน่อยครับฉันไม่ใช่เด็กเสิร์ฟอ๋อโอเคเช็คบิลทีนะเราแค่จะมาแก้กดออดไม่ใช่เหรอเงียนไปก่อนเดี๋ยวก็โดนแจ้งตำรวจหรอกค่าอาหารทั้งหมดครับไม่รับบัตรนะฮะ20,000 กว่าบาทกับสลัดโง่ๆเนี่ยนะอย่าบอกนะว่านายแอบสั่งอะไรเพิ่มอ่ะทำไมราคามันสูงจังเลยอ่ะ โอ้โหคุณสั่งเยอะไปเปล่าเนี่ยช่วยไม่ได้ฉันหิวนี่แล้วเรื่องลูกในท้องของเราจะว่ายังไงคุณควรที่จะเก็บเงินไว้จ่ายค่านมกับค่าเทอมให้ลูกของเรานี่กล้องโทรศัพท์กูส่งพลังไหมซูมทีนี่เห็นดวงจันทร์ทั้งดวงอ่ะ ดูกูนี่เห็นยันผิวดวงจันทร์ เฮ้ยเจ้าลื่นเฮ้ยเป็นไรไหมเพื่อนถามทำไมลื่นเป็นเพื่อนกูดีวะลื่นลื่นลื่นขอโทษนะใครเป็นคนที่ทำขนมปังไส้ครีมชีสทะลักขนาดนี้เนี่ย ดูสิกินไปก็เลอะทั้งมือเลอะทั้งปากเนี่ยผมเลยอยากจะบอกคุณว่า ผมรักคุณมาก เอาล่ะค่อยๆผ่อนคลายนะขยับตัวนิดนึงเลี้ยงอากาศไปที่ปากถุงแล้วก็เปิดได้แล้ว สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวรสชาติของไอติม choc chip นี่นะครับ อร่อยมาก เอาล่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน มาเร็วแอชลี่ หากในรถคุณยังไม่มีที่วางโทรศัพท์แล้วก็ รองเท้าแตะช่วยคุณได้ อยากจะสัมภาษณ์ว่าการที่คุณเป็นคนโสดนี่คุณรู้สึกยังไงบ้างคะเหงาไหมคะที่ต้องอยู่บ้านคนเดียวนะก็ไม่นะครับไม่เห็นจะรู้สึกอะไรไม่เหงาสักนิดเลย วันนี้ลุงจะมาโชว์มายากลให้ทุกคนได้ดูนะโอ้ไม้จงหายไป ไม้จงหายไป เป็นยังไงไม้หายไปเรียวอ่ะ เผอิญว่าใช้ตะเกียบไม่เป็นนะโทษทีนะ เลยใช้ขาตุ๊กตาในคีบกินซะเลยงำง่ายดี ใครมันมาขี่ม้าโยกกลางถนนวะเนี่ย
กับ
โอ้โหดูสิหน้าตาคุกกี้อบใหม่น่ากินมากเลยใช่ไหม เฮ้ยลืมคุกกี้ใครเนี่ยเป็นไงอบครั้งแรกก็ดูดีเลยอะครับ เฮ้ยชุบพึบพับลีลาและท่วงท่าลอดไม้ก้านป่าโอ้ดูสิคนไรหล่อชะมัดเลยอะไม่ว่าจะส่องกระจกมุมไหนก็หล่อปาบปาบปาบมาเดี๋ยวแต่งทรงผมให้แล้วก็ทำใจซะนะว่านายหล่อน้อยกว่าฉัน ฮีฮ่า หวัดดีพ่อหนุ่ม ได้ข่าวว่ามีฟันคุดใช่ไหมเดี๋ยวหมอดูให้นะเชี่ยโคตรหล่อเอาละอ้าปากกว้างๆนะ
อะไรเนี่ยกูจะทำงาน
มันล้างออกไหมเนี่ย อย่าพยายามเลยมันล้างไม่ออกหรอกเพื่อนว่าไงนะมานี่เติมฟันกระต่ายเข้าไป ดูดีขึ้นเยอะเลยแล้วเราเนี่ยใส่อะไรให้ผมเนี่ย และนี่คือวัวที่กำลังฟินกับการเอาฟางมาขัดที่แผ่นหลังอู้โอ้จักรจี้จุกเบยเหรออ๋ออันไหนของจริงอย่างนั้นเหรอก็ต้องอันนี้สิโอ้ตายแล้วทายผิดเนาะ อันไหนของจริงอย่างนั้นเหรอ ป้ายหน้าเข้าปากรสชาติอย่างนี้โอ้โหของปลอมชัวร์เอาไม่ใช่หรอ โอ้สวัสดีครับจ่า
โอ้หวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับครับสวัสดีครับผมขอมือหน่อยครับท่านขอบคุณครับ ฮึจะโอ้ไปแล้วฟรืบวู้รอดได้เว้ย ถ่ายรูปกับผมได้นะครับมันจะ หมามารีเพจก่อนแล้วตูไปแล้วอย่ากัดผมเลย โอ้พระเจ้าผู้หญิงคนละแซ่บมากเลยอะแก ไหน คนไหน คนนี้ไงเฮ้ยเปิดประตูให้เขาหน่อยเร็ว
โอ้พายุเข้าลมแรงมากเลยอาจารย์
พอแล้วครับเข้ามาหลบฝนก่อน มารีบเข้ามาเลยครับโอเคโอ้เดี๋ยวยังเหลืออีกคนนึงอ่ะมามะ ขอบคุณมากครับ